เพิ่งมาฮอดกับฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง ฝนก็จะตก มื้อนี้เฮาจะได้พอแกงบ่ค่ะพี่น้อง ดอกแข็งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เหี่ยวพี่น้อง ฝน ดอกแข็งดีอยู่จ้ะ แต่ว่าข้างนอกมันคือจะเหี่ยวแน่จ้ะ เพราะว่ามันถืกแดดพี่น้อง ฝนมาตกหลายมื้อจ้ะ อันนี้ก็เริ่มฟ้าฮ้องแล้ว ฝนก็จะเริ่มตกค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาเห็ดจ้ะ วันนี้ก็หลังจากเก็บน้ำยางเสร็จค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงแล้วจ้ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดจ้ะ ค่ะ จังได๋เราก็มาลุ้นนำกันเลยค่ะ พ้อเห็ดแดงจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดแดงสามดอกจ้ะ ตอนนี้ก็เห็ดบ่ค่อยออกหลายค่ะพี่น้อง เห็ดเริ่มวายจ้ะ วันนี้ก็มาลุ้นนำกันเลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งมาฮอดป่าด้วยจ้ะ มื้อนี้ก็เก็บน้ำยางเพิ่งเสร็จจ้ะ มื้อนี้ก็กรีดยางค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฟ้าฮ้องแล้ว ทุกคนจะตกจ้ะ เพิ่งมาฮอดก็ฝนก็จะตก โอ้ กำลังเป็นจีมาเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดมันปูเลยจ้ะ กำลังเริ่มขึ้นก็มีค่ะ กำลังวายก็มีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวลินดาก็มากับสาวนิดจ้ะ มากับย่าอีกสามคนค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งดอกหนึ่งจ้ะ งามค่ะ พ้อเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูถ้าพ้อดอกหนึ่งก็เป็นหมู่ด้วยจ้ะ เพิ่งมาฮอดกับฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง ฝนก็จะตก มื้อนี้เฮาจะได้พอแกงบ่ค่ะพี่น้อง จังได๋เฮาก็มาลุ้นนำกันเลยค่ะ ดอกแข็งอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เหี่ยวพี่น้อง ฝน ดอกแข็งดีอยู่จ้ะ แต่ว่าข้างนอกมันคือจะเหี่ยวแน่จ้ะ เพราะว่ามันถืกแดดพี่น้อง ฝนมาตกหลายมื้อจ้ะ อันนี้ก็เริ่มฟ้าฮ้องแล้ว ฝนก็จะเริ่มตกค่ะ พ้อเห็ดมันปูอยู่เด้อค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มขึ้นค่ะพี่น้อง ดอกตะปุติปิเลย เป็นหมู่เลยจ้ะ นี่ก็น้อยโพด พ้ออยู่มันปู ปีน้อยๆ จ้ะ พ้อบานนำเด้อค่ะ นี่ก็เสียงฟ้าฮ้อง กำลังเป็นตุ่มๆ ก็มีค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มขึ้น นี่ก็น้อยโพด มื้อนี้ก็ให้ได้พอแกงก็พอแล้วค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดข้าวแป้งงามๆ พี่น้อง ดอกเดียวเลยจ้ะ พ้อเห็ดแดงเด้อพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่คักอีหลี ป้าดพี่น้อง ดอกเดียวนี่ป่นอิ่มเลยจ้ะ พ้อเห็ดข้าวแป้งพี่น้อง พ้อเห็ดบ่ หมานอยู่ผู้เดียวพี่น้อง สาวนิด
ไปทางใดประมาณ
โอ้ เกือบเต็มตาแล้ว
ได้บ่ทางคุณ
พอได้
ลูกน้อยมันแหม หลายหลาย
เออ
เห็ดนี่แม่เราสิออกต่อไปเนาะ
เห็ดดิน เห็ดนาแลเนาะ เห็ดหยังก็เอาเบิดแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาสวยแล้วค่ะ มาตอนเที่ยงแล้ว ไปหาต่อก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้แกง พ้อเห็ดเผิ้งดอกหนึ่ง ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง อยู่ติดถนนเลยค่ะ เห็ดเผิ้งดอกนี่ ค่ะพี่น้องผลงานของช่องลินดาพาลุยมื้อนี้ก็ได้เห็ดรวมจ้ะค่ะมื้อนี้ก็มาจบคลิปอยู่บ้านนะจ้ะเพราะว่าฝนตกแฮงค่ะพี่น้องระหว่างทาง ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ